นี่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ เท เอามาโรย โรยอีก
เทน้อยๆหยิบไปหยิบหยิบใส่ หยิบใส่เออเก่งจังเลยเฮ้ย ใส่อีก
ปั๊มใส่อีกดิ อ่ะปั๊มใส่อีกแล้วเป็ดมาเยอะแล้ว ใส่ข้าวอีกแล้วแล้ว อ่ะ ใส่ข้าว ใส่อีก
อันนี้ก็ใส่ได้กำลังเล็กเนี่ย ใส่ไปเลย
เป็นไงอ่ะป้อมไล่ฟังหน่อยเป็ดเยอะไหม
เยอะ
ไหมใส่ให้กันอีก ไป ไปใส่ให้ย่าอีกไหม ไปใส่กำลังย่าเดินไปครับ อ่ะเธอใส่บ้างไหมเธอเอาป้องอันนั้นอะป้องใส่บ้างเธอเอาไปใส่ ไม่ห่วงละ ให้แม่บ้างสิ